เอาซ่อนไว้ซ่อนไว้ อ่าหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมจะมารีวิวโตชิครับ
โอ้โห มันเป็นยังไงอะครับซูชิ
เอา อาต้องจะมี เออมีปีบช็อกโกแลตไป เราจะเอามาจำโตชิเลย
อืม
เรียบร้อย
แกะเลยครับ
นี่ผมจะแจกให้ดูเลย คนผมจะโอเคเลยนะครับ
อ่ะเทเลยครับ
แต่ไม่ครบช็อกโกแลต งั้นเราไปแจกกันเลยนะ
มา มาช่วยครับ มันไปดูข้างในมีอะไรบ้างเทออกมาให้เพื่อนๆดูเร็ว
อุ้ย
โอ้โห อะไรกันเนี่ย มีสีอะไรบ้าง แม่พิมพ์เห็นไหม มีสีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆดิ
เออสีสีสี
สีแดง
สีแดงสีดำ สีม่วง
สีเหลือง
สีเหลือง
สีไว้
สีไว้ สีไว้มีทั้งหมดเลยนะ หมาแล้วเอานี้ด้วยเจ้าจะกิน
เออเตอร์จะกินเตอร์ก็ปั้นก่อนสิฮะ
เอาปั้นปั้นปั้น
เออปั้นใส่แม่พิมพ์อันนี้สีเหลือง สีเหลืองน่าจะเป็นไข่ ไข่ม้วน
ไข่หวาน
ไข่ร้อนไข่หวานเห็นไหมชอบมาก ไข่หวาน
นะ
ลองชิมไหม
กินเลยเหรอครับ
ชิมไหมอร่อยไหม ไม่มีอะไรจัง นี่แล้วเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย
โอ้โหปั้นเสร็จแล้วนะครับออกมาหน้าตาน่ากินมากเลยครับโอ้โห เอาสวัสดีครับแล้วก็บ๊ายบายนะครับ
นะครับบ๊ายบาย
แล้ว บ๊ายบาย
นี่ขอลาไปก่อนนะครับ
ทำไม
นี่ขอลาไปก่อนนะ
เจอกันคลิปหน้า
มันจะชิดหน้า
เดี๋ยวเป็นเตอร์จะหาขนมมารีวิวนะ ยาวไป
บ๊ายบาย